คลิปนี้ WoodballbyDee พาท่านไปดูการยิงประตูวูดบอลโดยใช้หลักการชิปกอล์ฟโดยโค้ชปราโมทเอี่ยมเต็ง อย่าลืมนะครับ ยืนเปิดแขนซ้ายเหยียดตรง แขนขวาศอกข้างบนแนบชิดติดลำตัว เล็งเป้าหมาย ปล่อยบอล ขึ้นไม้ลงไม้ก็ประมาณ เจ็ดห้านาฬิกาครับ ฝึกยิงแรกๆก็ระยะใกล้ๆก่อนครับ ประมาณสักหนึ่งเมตร เพื่อสร้างความมั่นใจ จากนั้นก็ค่อยให้ระยะออกไปครับ เป็นสองเมตรสามเมตร แล้วแต่ความสามารถของท่าน ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ